ตามติดชีวิตศรีบัวบาน
สวัสดีค่ะน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาชมสิ่งอำนวยความสะดวกณที่ศรีบัวบานกันค่ะ น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าคณะเทคนิคการแพทย์ของเรานะคะคำนึงถึงความสะดวกสบาย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของน้องๆ ตลอดระยะเวลาในการใช้ชีวิตณที่แห่งนี้แน่นอนค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกแห่งแรกของที่แห่งนี้นะคะ ก็คือหอพักที่เราอยู่อาศัยแห่งนี้นี่เองค่ะ ห้องของเรานะคะเป็นห้องพักปรับอากาศ ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งจะไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะคะ มีห้องน้ำภายในตัว มีห้องครัวส่วนกลางสำหรับทำอาหาร ตู้เย็นส่วนกลางประจำชั้น มีห้องนั่งเล่น และห้องอ่านหนังสือในแต่ละชั้น ตู้บริการซักและอบ รวมถึงมีเบอร์ติดต่อสำหรับร้านค้าที่ให้บริการซักอบรีด มีพื้นที่จอดรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณหอพักทุกวันค่ะ
ในส่วนของอาหารการกินนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลครับ เรามีร้านค้าประจำศูนย์จำนวน 3 ร้าน เปิดให้บริการในตอนเช้าและตอนกลางวัน และในส่วนของตอนเย็นนั้น เราสามารถสั่งให้ร้านค้าประกอบอาหาร เพื่อที่จะรอรับในเวลาตามที่นัดหมายไว้ครับ เรายังมีเบอร์โทรของร้านค้าต่างๆ ที่อยู่นอกศูนย์บริการ จะให้นักศึกษาสามารถโทรสั่งอาหาร เพื่อจะให้มาส่งที่หอพักได้ครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีบริการรถรับส่งไปกลับ โดยในตอนเย็นของวันพุธและวันศุกร์เราจะมีบริการรถรับส่งจากหอพักไปยังตัวเมืองลำพูน เพื่อที่จะไปรับประทานอาหาร และซื้อเครื่องใช้ต่างๆ และยังมีบริการรถรับส่งจากหอพักไปยังตัวเมืองเชียงใหม่ ในตอนเช้าวันเสาร์และตอนเย็นของวันอาทิตย์ครับผม
ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เรามีรปภ.ประจำทั้งที่ทางเข้าแล้วก็ที่หอพักค่ะ โดยประตูทางเข้าเราจะปิดตั้งแต่ 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็จะมีรปภ.ตรวจบริเวณทุกๆ 2 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งรปภ.ประจำหอพักเนี่ยจะเป็นรปภ.ผู้หญิงค่ะ เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของน้องๆนักศึกษาหญิงค่ะ หากมีกรณีนักศึกษาเจ็บป่วยนะคะ สามารถโทรติดต่ออาจารย์ได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง หากต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เราจะมีรถรับส่งของคณะตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ
นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทางภาควิชาและทางคณะได้จัดเตรียมให้ ที่นี่ยังมีสนามกีฬาให้น้องๆได้ทำกิจกรรมในช่วงเย็นอีกด้วยครับ เรามีสนามฟุตซอล สนามบาส ปิงปอง และห้องออกกำลังกายด้วยครับ
เห็นไหมคะว่าคณะเทคนิคการแพทย์ของเราจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันเพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของน้องๆ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองและน้องๆไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ น้องๆจะได้รับทั้งประสบการณ์ใช้ชีวิต และความรู้จากที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ